กระทรวงสาธารณสุขออกคำเตือนด้านสุขภาพถึงประชาชนที่เดินทางกลับจากเมืองกัลกัตตา เมืองหลวงของเวสต์เบงกอล ประเทศอินเดีย หลังพบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์ในพื้นที่นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าไวรัสนิปาห์เป็นหนึ่งใน 13 โรคอันตรายตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยแต่จำเป็นต้องเฝ้าระวังผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงอย่างใกล้ชิดและเพื่อป้องกันได้มีการยกระดับมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะ 3 สนามบินคือสุวรรณภูมิ ดอนเมืองและภูเก็ตที่บินตรงจากรัฐดังกล่าวพร้อมมาตรการให้ผู้เดินทางทุกรายต้องกรอกเอกสารต่อ 8 โดยผู้ที่เดินทางกลับภายใน 21 วัน หากมีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย เจ็บคอ ไอ หายใจลำบาก ซึม สับสน และมีอาการชัก ขอให้รีบพบแพทย์ทันที และแจ้งประวัติการเดินทาง พร้อมวันที่เริ่มมีอาการอย่างชัดเจน หากรู้สึกไม่สบาย สามารถโทรปรึกษากรมควบคุมโรค 1422 ตลอด 24 ชั่วโมง